สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีวันสงกรานต์ไทยค่ะ ตอนนี้ตีเองก็ยังเลาะอยู่แถวอำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ วันนี้จะพาพี่ๆ FC ทุกเที่ยวไปเลาะเที่ยวชมบรรยากาศงานสงกรานต์อยู่ภาคอีสานของไทยนะคะ วันนี้ตีจะพาพี่ๆ FC ทุกท่านเลาะไปทางขอนแก่นนู่นแหละค่ะ แต่ที่จริงวันนี้นะคะ การที่ไทยมีงานเทศกาลต่างๆ รู้ไหม ด่านลอยเกิดขึ้นมาเยอะมากนะคะ ด่านลอยอะไร เดี๋ยวจะพาไปชมนะ คือด่านลอยอะไรนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ มีงานเทศกาลต้องมีด่านแบบนี้ทุกทีนะคะ ก็เพิ่นจะจัดเฉพาะประมาณสัก 7 วันนะ เพิ่นเรียกว่า 7 วันอันตรายเปล่า งานขึ้นปีใหม่ และก็งานสงกรานต์เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหม ด่านนี้ล่ะค่ะ ใครแวะก็ได้นะคะ เห็นแล้วอย่าตกใจจ้า ด่านแบบนี้นะคะ มีทั่วทุกตำบลเลยก็ว่าได้นะคะ ตีจำไม่ผิดน่าจะทุกตำบล เพราะว่าแถวตำบลที่ตีอยู่ก็มี แล้วก็ตำบลข้างๆ ก็มีนะคะ จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าทางเข้าหมู่บ้านก็มีนะ บางหมู่บ้านเนาะ และส่วนใหญ่เพิ่นจะอยู่ที่ เพิ่นเรียกว่า อบต. หรือเปล่า ถ้าพูดถึงอำเภอแก้งคร้อเนาะ ด่านที่ผ่านมาเมื่อตะกี้นะคะ หรือว่าเต็นท์ที่ผ่านมาเมื่อตะกี้นะคะ ถ้าใครไม่รู้ก็อาจจะตกใจ คิดว่าเป็นด่านตำรวจตรวจวัดแอลกอฮอล์ ตรวจใบขับขี่ ตรวจทุกอย่างแล้วค่ะทุกคนเนาะ เข้าใจผิดแบบนั้นก็มีนะคะ แต่ว่าที่จริงเห็นด่านแบบนี้แวะได้นะคะ บริการดีเยี่ยมมากๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นโอวัลติน บางเต็นท์นี่มีฮอตข้าวกล่องให้กินฟรีนะคะทุกคนเนาะ มีขนมแจกแก้ง่วงใครขับรถนะคะ ใครขับรถเหนื่อยก็แวะกินกาแฟก่อนก็ได้ แวะเล่นสงกรานต์กับเพื่อนก่อน ปะแป้งก่อนก็ได้นะคะทุกคน คือบางเต็นท์นะ ไม่ใช่จะทุกเต็นท์เนาะ เราก็สามารถปะแป้งรดน้ำก็ได้นะคะ เพื่อนก็เล่นเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนจะทำอะไรต้องขออนุญาตก่อนนะคะ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเพิ่นกำลังปฏิบัติหน้าที่เนาะ นั่นแหละค่ะ และที่สำคัญนะ เป็นเต็นท์บริการประชาชน เห็นแล้วอย่าตกใจ ไม่ใช่ด่านตำรวจนะคะ เป็นด่าน เพิ่นเรียกว่าด่านบริการประชาชนนะคะ อย่างเช่นว่าเราขับรถมาเนาะ บางเต็นท์เพิ่นจะมีเบอร์โทรไว้นะคะทุกคน มีเบอร์โทรไว้เวลาเดือดร้อนอย่างเงี้ยเนาะ อย่างเช่นน้ำมันหมดอย่างเงี้ย น้ำมันหมด โทรไปขอความช่วยเหลือก็ได้นะคะ หรือว่าเราเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบอยู่ใกล้ๆ เต็นท์ก็สามารถคอย สามารถขอความช่วยเหลือได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหมด ไม่ว่าจะเป็นยางรถรั่ว เราก็สามารถขอความช่วยเหลือได้นะคะทุกคน คือที่พึ่งของประชาชนเลยก็ว่าได้นะคะ เต็นท์นี้ก็จะมีเพิ่นเรียกว่า อปพล นะคะ เพราะว่าอะไร ที่สำคัญตีก็พอรู้จากพ่อปู่แล้วค่ะ อปพล นะคะ ที่เพิ่นประจำอยู่ที่เต็นท์บริการประชาชนนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมี อปพล แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะ นั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าเขตตัวเมืองอำเภอแล้วนะคะ จะเริ่มเห็นเซเว่นนะคะ ถนนหนทางสองเลน แต่ก็มีเซเว่นตั้งอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นทางเข้าตำบลหนองไผ่นะคะ ถนนคนเดินเป็นครั้งแรกนะคะ เตรียมเป็นวันแรกตี๋ก็เลยมาอัปเดตนะคะ ยอดวิวก็ได้สูงอยู่นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่ซัพพอร์ตมาโดยตลอด ถนนหนทางค่ะทุกคน ก็บางจุดเพิ่นก็กำลังสร้างใหม่ ดูค่ะ ภูเขาเขียวขจีแล้วค่ะ ตอนที่หนึ่งหั้น คร่าวๆ ประมาณสัก 3-4 อาทิตย์หลังนะคะทุกคน ถ้าตีจำไม่ผิดตอนนั้นอยู่อีกฟากหนึ่งของภูเขาฟากนี้นะ เบื้องซ้าย 300 คันนะคะ แล้วตีจะไปอัปเดตให้พี่ๆ FC ได้ดูได้ชมกัน แต่ตอนนี้เราอัปเดตเส้นทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่น ช่วงหน้าเทศกาลสงกรานต์ว่าจะคึกคักแค่ไหนนะคะทุกคน คุณเรียกว่าตำรวจทางหลวงหรือว่ากรมทางหลวงหรือเปล่า จุดนี้ก็แวะได้นะคะ แวะได้ไม่ต้องตกใจนะคะ เห็นตั้งเต็นท์แบบนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน เป็นเต็นท์ที่สามารถแวะนั่งพักนั่งชมตรง